อดีตประธานาธิบดีฝรั่งเศสชาร์ล เดอโกลถูกลอบสังหารระดมยิงกว่าร้อยนัดแต่ไม่ตาย เชื่อรอดมาได้เพราะพระเครื่องเมืองไทย เรื่องราวนี้เป็นบันทึกที่มีอยู่ในหนังสือหัวเตียงของวิลาสมณีวัฒน์ที่เขียนถึงชาร์ล เดอโกลอดีตประธานาธิบดีฝรั่งเศสและวีรบุรุษในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งถูกพูดถึงจากนักเขียนชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งที่กำลังเขียนหนังสือชีวประวัติของชาร์ล เดอโกลและพบว่าปี หนึ่งเก้าหกสอง หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ครั้งหนึ่งชาร์ล เดอโกลรอดตายมาได้อย่างปาฏิหาริย์จากเหตุลอบสังหารระดมยิงระหว่างทางที่เดอโกลและภรรยากำลังเดินทางไปต่างจังหวัดโดยมีมอเตอร์ไซค์สองคันขับนำและมีรถคุ้มกันตามหลังคนร้ายรอซุ่มระหว่างทางที่ขบวนรถคันนี้เคลื่อนผ่านและระดมยิงที่รถของเดอโกลอย่างไม่ยั้งขณะนั้นทั้งเดอโกลและภรรยาทำได้เพียงหมอบลงภายในตัวรถและภาวนาให้คนขับสามารถประคองรถคันนี้ไปให้ถึงจุดที่ปลอดภัยโดยรถถูกระดมยิงเป็นเวลานานถึง สี่สิบห้า วินาทีกระสุนนับร้อยที่ยิงเข้ามาเฉียดหัวของเดอโกลไปเพียงไม่กี่นิ้วแต่สุดท้ายคนขับก็สามารถประคองรถจนพ้นจุดอันตรายมาได้อย่างปลอดภัยหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ได้มีการตรวจสภาพรถพบว่ากระสุนที่ระดมยิงเข้ามาในรถนับจำนวนได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ลูกแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ลูกนั้นไม่สามารถทำอะไรคนที่อยู่ภายในรถคันนั้นได้เลยแม้แต่นิดเดียวจนถึงขั้นที่เดอโกลพูดแบบติดตลกถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้ในทีวีว่าเป็นการยิงที่ห่วยมากๆนักเขียนฝรั่งเศสคนนี้ได้สัมภาษณ์กับเดอโกลและภรรยาว่าคุณรอดจากเหตุการณ์ที่เลวร้ายขนาดนี้ได้ยังไงตัวเดอโกลเองไม่ได้ตอบอะไรแต่ภรรยาของเดอโกลเชื่อว่าเป็นเพราะพระเครื่องของประเทศไทยที่ทำให้รอดมาได้เพราะตอนนั้นเธออธิษฐานขอให้พระเครื่องที่พกมาด้วยนั้นคุ้มครองเมื่อทราบดังนั้นนักเขียนชาวฝรั่งเศสผู้นี้จึงเดินทางมาที่ประเทศไทยเพื่อจะสืบหาความจริงจึงได้มาพบกับคุณวิลาศพอพูดคุยสอบถามกันไปกันมาจึงทราบว่าพระเครื่องที่เดอโกลพกติดตัวคือพระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นต้นๆซึ่งไม่แน่ใจว่าปีไหนและคนที่นำไปให้น่าจะเป็นพลโทอำนวยชัยโรจน์ทูตทหารบกประจำฝรั่งเศสซึ่งชื่นชอบในตัวเดอโกลมากจึงให้เป็นของที่ระลึกพร้อมทั้งบอกกับเดอโกลให้พกติดตัวไว้เวลาเกิดเหตุอันตรายให้อาราธนาถึงท่านจะช่วยให้พ้นภัยได้ซึ่งเดอโกลก็พกติดตัวไปไหนมาไหนตลอดจนผ่านไปได้ไม่กี่เดือนก็เกิดเหตุการณ์ลอบสังหารนี้ขึ้นจนเป็นข่าวดังระดับโลกว่าชาร์ล เดอโกลประธานาธิบดีที่โชคดีที่สุดในโลกอดีตประธานาธิบดีฝรั่งเศสชาร์ล เดอโกลถูกลอบสังหารระดมยิงกว่าร้อยนัดแต่ไม่ตายเชื่อรอดมาได้เพราะพระเครื่องเมืองไทยเรื่องราวนี้เป็นบันทึกที่มีอยู่ในหนังสือหัวเตียงของวิลาสมณีวัฒน์ที่เขียนถึงชาร์ล เดอโกลอดีตประธานาธิบดีฝรั่งเศสและวีรบุรุษในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งถูกพูดถึงจากนักเขียนชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งที่กำลังเขียนหนังสือชีวประวัติของชาร์ล เดอโกลและพบว่าปี หนึ่งเก้าหกสอง หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ครั้งหนึ่งชาร์ล เดอโกลรอดตายมาได้อย่างปาฏิหาริย์จากเหตุลอบสังหารระดมยิงระหว่างทางที่เดอโกลและภรรยากำลังเดินทางไปต่างจังหวัดโดยมีมอเตอร์ไซค์สองคันขับนำและมีรถคุ้มกันตามหลังคนร้ายรอซุ่ม